This is my South Africa.
ควงแขนเพื่อนซี้ขาลุยลุ้นเที่ยวฟรี ผจญภัยเต็มรูปแบบ พิชิตแอฟริกาใต้ไปกับมองแคลร์ สัมผัสแดนสวรรค์ที่รอนักเดินทางมาสำรวจเต้นจังหวะหัวใจออกตามรอยนักล่าเจ้าป่าแห่งทุ่งซาฟารี พบที่สุดแห่งธรรมชาติและอารยธรรม ตื่นตากับความมหัศจรรย์ของซันซิตี้ ชมสีสันของเคปทาวน์เมืองเก่าแก่ที่สวยที่สุดในโลก และเยือนไร่องุ่นเบรดเดริเวอร์วัลเล่กติกาง่ายๆ แค่พกพาความมั่นใจมาให้เต็มพิกัด แล้วคลิกลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มองแคลร์ trip ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น แค่นี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นเป็นผู้โชคดี ร่วมบินตรงสู่โจฮันเนสเบิร์กโดยการบินไทยกับมองแคลร์ Win a trip to South Africa.